การฝันว่าผีหลอกสามารถตีความได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝัน และความรู้สึกของคุณในฝัน โดยทั่วไปสามารถแปลความหมายได้ดังนี้ ความหมายของความฝัน1ความกลัวหรือความกังวลอาจเป็นสัญญาณว่า คุณกำลังกังวลหรือมีความกลัวเกี่ยวกับบางสิ่งในชีวิตจริง 2. อดีตที่ตามหลอกหลอน อาจหมายถึงปัญหาหรือความผิดพลาดในอดีตที่คุณยังไม่ได้แก้ไข 3. โชคลาภและการเปลี่ยนแปลงในทางความเชื่อบางครั้ง การฝันถึงผีอาจหมายถึง โชคดีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ 4. มีเคราะห์หรือมีสิ่งที่ต้องระวังอาจเตือนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือปัญหาทางการเงิน เลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับฝันว่าผีหลอก เลขมงคลที่มักตีความจากฝันนี้ได้แก่ เลขเด่น 0 6 9 เลข 2 ตัว 06 09 66 69 96 เลข 3 ตัว 069 606 996 หากในฝันคุณเห็นผีมาหลอกแบบชัดเจน หรือมีเหตุการณ์พิเศษ เช่น ผีพูดคุย หรือผีแต่งชุดขาว อาจลองเสี่ยงเลขตามอายุของคุณ หรือคนที่เกี่ยวข้องในฝัน